สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ก็จะมาแจ้งว่าวันอาทิตย์นี้นะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านดวงจร ทำไมต้องอ่านดวงจร อ่านดวงเดิมไม่ได้หรือ มีคำตอบและข้อแตกต่างยังไง ผมจะสอนรายละเอียดตรงนี้นะครับ และนอกจากนั้นเรายังจะมาผมยังจะสอนเพิ่มเติมนะครับ เรื่องการแก้ไขดวงเฉพาะส่วน โดยเฉพาะเรื่องนะครับ การงาน ว่าการงานทำยังไงจะให้ได้โยกย้ายให้ดีขึ้น การแก้ไขทำอย่างไร มีวิธีการทางดวงชะตาที่จะแก้ไขไหม สอนในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ เนื่องด้วยมีลูกศิษย์อยากจะให้แก้ไขให้นะครับ และผมก็ไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้การเรียนการสอนนี้สมบูรณ์นะครับ พบกันวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกศิษย์ที่สนใจการแก้ไขดวงชะตาที่โยกย้ายการงานไม่ได้ ทำยังไงให้มันได้ดังใจนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่จะมีการเรียนการสอนขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ พิเศษสุดนะครับสำหรับเดือนกันยายนนี้ อาจารย์เกียรติมีโปรโมชั่นนะครับ นี่ครับ ท่านที่อยากจะให้อาจารย์เกียรติอาจารย์เกียรติตรวจดวงชะตาให้ ซึ่งหลายท่านโทรมาแล้วพอทราบว่าค่าตัวการตรวจของดวงชะตา อาจารย์เกียรติคิดปกติดวงละ หนึ่งพัน บาท ก็เงียบไปก็หลายท่านนะครับ ก็เลยเปิดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดเหลือเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่จำกัดจำนวนนะครับ เพียง สามสิบ ท่านแรก สามสิบ ดวงแรกเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ราคานี้นะครับ ถ้าอยากได้รีบทักไลน์เข้ามานะครับ ไลน์ของอาจารย์เกียรติเนี่ยนะครับ Horo Private นะครับ มีขีดตรงกลางตรงนี้นะ อย่าลืมขีดตรงกลางนี้แหละ ท่านเพียงแต่ทักไลน์เข้ามา จองแจ้งว่าจองคิว เขียนสั้นๆแค่นี้แหละครับ จองคิว แล้วท่านก็บอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของท่านมาด้วยนะครับ ผมอาจารย์เกียรตินี่แหละ จะส่งคำตอบกลับเข้าไปนะครับ และก็แจ้งบัตรคิวให้ท่านว่าท่านได้บัตรคิวที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ใน สามสิบ ดวงแรกนะครับ อยู่ใน สามสิบ ดวงแรก ผมจะรีบดูให้แล้วก็ทำเป็นคลิปส่งกลับไป เมื่อท่านได้รับคลิปแล้วก็ค่อยโอนตังมาตามบัญชีที่จะได้ส่งไป ส่วนท่านที่เกินกว่า สามสิบ ดวงไปนะครับ อาจารย์เกียรติก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้ว่ายังไม่ดูให้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเวลาผ่านไปนานพอสมควรแล้ว อาจารย์เกียรติขยันขันแข็งสามารถดูได้ จบหมดทุกดวงก็อาจจะขยายสามสิบดวงนี้เพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้า หมดเดือนยังดูไม่จบนี่แสดงว่าแก่มากดูไม่ไหวแล้วก็จะขอดูแค่สามสิบดวงในราคาห้าร้อยบาทนี้เท่านั้นนะครับ รีบๆเลยนะครับรีบทักไลน์จองคิวดูมาเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่ว่าอย่างไรอาจารย์เกียรติก็ขอตอนท้ายทุกครั้งนะครับว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดี